หลวงตาท่านแสดงธรรมไปท่านระลึกถึงเรื่องเก่าที่ท่านต้องสู้กับกิเลสที่วัดดอยธรรมเจดีย์ในเทศกันนั้นท่านน้ำตาร่วงอันนี้ก็เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์กันไม่ใช่น้อยเหมือนกัน หลวงพ่อก็กลัวคนจะตกนรกเหมือนกันนะ จนถึงมีพระมาจากไต้หวันมาพูดให้หลวงพ่อฟังพูดไทยก็ไม่ชัดหรอก พระไต้หวัน ท่านพระอาจารย์น้ำตาร่วงคราวนั้นน่ะรู้สึกว่าคนไต้หวันเขาว่าหลวงตามหาบัวไม่ใช่พระอรหันต์ถ้าพระอรหันต์น้ำตาจะไม่ร่วงไม่มีการเสียใจไม่มีการดีใจพวกผมก็ไม่รู้จะทำยังไงไม่รู้จะสอนเขายังไง เราได้ฟัง มันไม่ใช่เฉพาะแต่เมืองไทยอย่างเดียว มันทะลักไปถึงเมืองนอกเมืองนาเหมือนกัน เรื่องนี้แต่ตามที่จริงหลวงพ่อพูดนะ หลวงพ่อก็ไม่ใช่พระอรหันต์หรอก หลวงพ่อนี่ชี้แนะแนวให้มองดู คำว่าร้องไห้ของหลวงตานี่กับร้องไห้สำหรับปุถุชนมันคนละเรื่องกัน ถ้าหากว่าการร้องไห้พระอรหันต์หัวเราะได้ไหม ถ้าใครยังหัวเราะอยู่แสดงว่า ระงับอารมณ์ตัวเองไม่อยู่ไม่ใช่พระอรหันต์อย่างนั้นใช่ไหม พระอรหันต์ต้องไม่หัวเราะต้องไม่ร้องไห้อยู่แบบซื่อบื้ออยู่เฉยๆใช่ไหม ก็ไม่น่าจะเป็นอย่างนั้น พวกครูบาอาจารย์ที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบถึงคราวดุท่านก็ดุถึงคราวด่าท่านก็ด่าถึงคราวหัวเราะท่านก็หัวเราะได้ อันนี้เป็นเรื่องของขันธ์เป็นเรื่องของอุปนิสัยบุญวาสนา มีแต่พระพุทธเจ้าองค์เดียวที่ละบุญและวาสนาได้ พระพุทธเจ้านี่ถ้าจะว่าไปท่านไม่ยิ้มนะท่านไม่หัวเราะท่านไม่หัวเราะเหมือนพระสงฆ์ทั่วๆไป อย่างพระพุทธเจ้าท่านไปเห็นสันติมหาอมาตย์อันนี้พระพุทธเจ้ายิ้มมีความหมายมีหลายๆอย่างที่พระพุทธองค์ยิ้ม ทีนี้ที่พระพุทธเจ้าร้องไห้เขาร้องไห้ก็ออกมาจากจุดเดียวไม่ใช่เหรอ จากใจดวงนั้นจากใจของท่าน ท่านเกิดความสลดสังเวชใจ อย่างท่านพระสารีบุตรถึงท่านจะเป็นอัครสาวกของพระพุทธเจ้า แต่ว่าท่านเดินข้ามคลองนี่ท่านกระโดดนะ พระสงฆ์ทั้งหลายว่า อัครสาวกของพระพุทธเจ้าเป็นพระอรหันต์ไม่น่าจะเดินแบบนี้ ไม่น่าจะกระโดดแบบนี้ แล้วพากันมากราบพระพุทธเจ้า พระพุทธองค์บอกว่าพระสารีบุตรเคยเป็นลิงมาก่อน เพราะฉะนั้นไปที่ไหนชอบกระโดด เห็นคลองนี่กระโดดเลย เป็นนิสัยเก่า เป็นลิงติดภพติดชาติ มาหลายร้อยชาติ เพราะฉะนั้นละไม่ได้ เพราะฉะนั้นการละบุญและวาสนาบารมี พระพุทธเจ้าพระองค์เดียวละได้ เปลี่ยนนิสัยตัวเองได้ นอกนั้นเปลี่ยนไม่ได้ หลวงพ่อเองเคยอยู่กับครูบาอาจารย์หลายๆท่าน ท่านก็เคยเห็นอย่างนี้เหมือนกันนะ แต่หลวงพ่อไม่เคยตำหนิ แล้วก็ไม่เคยที่จะพูด ไม่กล้าแสดงความคิดเห็น ที่ท่านทำอาการอย่างนั้น ท่านทำได้หลายๆอย่าง อย่างท่านอัสสชินี่ เมื่อเช้าหลวงพ่อได้พูด ลูกศิษย์พระพุทธเจ้าองค์สุดท้าย โกธัญญะ วัปปะ มหานามะ อัสสชิ องค์อัสสชินะ พออายุแก่มาท่านหลงลืม แต่ว่าอันที่จริงท่านก็รู้แก่ใจว่าการหลงลืมนั้นคืออะไร พระอรหันต์ท่านไม่ได้โง่เหมือนปุถุชนว่างั้นเถอะ แต่นี้กลัวปุถุชนนี่จะเป็นบาป พระลูกศิษย์ลูกหาปฏิบัติใกล้ชิดจะว่า เอ้า ทำไมพระอรหันต์จึงได้หลงได้ลืมได้ ตามที่จริงพระอรหันต์ต้องมหาสติ มหาปัญญาต้องรอบรู้อยู่ตลอด แต่ทำไมท่านอัสสชิหลงลืม หลงลืมนั่น หลงลืมนี่ พระอัสสชิก็บอกว่า ท่านกราบพระพุทธเจ้าดูสิว่าทำไม เราจะหลงอย่างนี้ ขอให้ไปกราบทูลพระพุทธเจ้าด้วยว่า ทำไมเราหลงอย่างนี้ ลืมอย่างนี้ พระอัสสชิให้มากราบทูลพระพุทธเจ้าว่า ทำไมพระอัสสชิหลงลืม ทำไมเป็นพระอรหันต์แล้วจึงมีการหลงลืม พระพุทธองค์บอกว่าให้ไปถามพระอัสสชิดูสิ อริยสัจสี่หัวใจท่านน่ะ ท่านลืมไหม ถ้าหากว่าไม่ลืม นั่นล่ะ จุดนั้นน่ะ คือพระอรหันต์ จุดอื่นนั้นเป็นเรื่องสังขาร ความจำได้หมายรู้เป็นสังขาร สัญญาก็เป็นอนิจจังเหมือนกัน สังขารา การปรุงแต่งก็เป็นอนิจจัง เป็นสัญญา อนิจจาเหมือนกัน เพราะฉะนั้นสัญญาและสังขารเหล่านั้นไม่ใช่พระอรหันต์ แต่สิ่งที่เป็นพระอรหันต์คือ ท่านพิจารณาอริยสัจ ทุกข์ สมุทัย นิโรธ มรรค เหตุที่เกิดทุกข์ ท่านหลงไหม จุดนั้น ท่านลืมไหม จุดนั้น พระอัสสชิบอกว่าไม่มีลืมเลย แน่นปึงในหัวใจ อริยสัจในหัวใจแน่นปึงไม่มีลืม ไม่หลงไม่ลืมตัว นั้นพอ จุดอื่นจะเป็นอย่างไรก็เป็นเรื่องสังขารสัญญาไป อย่าไปยึดติดกับสิ่งเหล่านั้น ขอให้พวกเรามองหลายๆมุม มองหลายๆด้าน หลวงพ่อที่พูดในครั้งนี้ เพื่อเป็นการให้พวกเราได้มองครูบาอาจารย์ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง องค์หลวงตาของเรา ท่านน้ำตาร่วง บางคนดูถูกเหยียดหยามอย่างมาก แต่ถึงจะดูถูกอย่างไร เหยียดหยามอย่างไร หลวงตาก็อย่างเก่า ไม่มีปัญหา ความบริสุทธิ์ของท่าน ท่านก็ยังยืนยันอย่างเก่า แต่พวกเรามันแพ้ เราน่ะ ถ้าหาว่าเราดูถูกไม่ถูกที่ถูกทาง แพ้เรา บาปกรรมตัวนั้นจะแพ้เรา ถ้าหากว่าใครประมาทพลาดพลั้งท่านแล้วก็ให้ยกมือไหว้ท่านซะ เพราะกายกรรม วจีกรรม มโนกรรมที่พวกเราได้ประมาทพลาดพลั้ง ครูบาอาจารย์ เพราะเราก็ไม่รู้ว่าท่านได้สำเร็จได้มรรคได้ผลอย่างไร ขอให้เราอย่าได้ประมาท พ่อแม่ครูบาอาจารย์ ความสุขความเจริญก็จะเกิดขึ้นในตัวของพวกเรา ฉะนั้นขอฝากไว้กับญาติโยมที่มาฟังหลวงพ่อ ฟังแล้วก็นำไปคิดไป ไตร่ตรองไป พิจารณา ถ้าจะว่าไป หลวงพ่อดึงกระตุกแขนพวกเรา อย่าตกนรกนะ ที่ว่าคำพูดของหลวงพ่อวันนี้ บอกว่าพวกเราผลักหน้าอกไว้ ดึงแขนเอาไว้ อย่าลงนรกนะ ต้องคิดดูให้ดี หลวงพ่ออินทวาย สันตุสโก